สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่วัดบางกลางจังหวัดนนทบุรีนะคะ วันนี้ทีมช่างก็เริ่มทำการใส่ปั้นลมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นประลำนะคะ แล้วก็มีที่นั่งด้วยนะคะ
ติดไม้ติดเหล็กติดหัวอะไรด้วย
ปั้นลมนี้ ทีมช่างเขาก็วาดแบบออกแบบเองนะคะ เตรียมงาน ยกช่อฟ้าศาลาการเปรียญหลังใหม่นะคะ วัดบางกลางจังหวัดนนทบุรี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยประมาณนะคะ ตอนช่วงกลางวันแดดก็จะร้อนค่ะ ปั้นลมจะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ
ตัดแบบนี้ไม่ได้ ร้านก็ได้ตัดยาวเลย ยาวตัด เนี่ยวางนั่งร้านนะ วางไปก่อนเดี๋ยวไปก่อน ยาวอะไร ยาวแค่ห้าขีดได้อะ